สวัสดีครับผมคุณลูกค้าเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้นะครับผมเซลเจเจก็จะมาอัปเดตรถนะครับผม ทางมิตซูมุกดาหารของเรานะครับ มีรถนะครับผมให้ส่งมอบกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะมีรถลงมานะครับ ล่าสุดเลยจะมีมิลาดสีขาวแล้วก็ มิลาดนะครับผมสีเทาแล้วก็ All New Triton นะครับผมเป็นกระบะแคปนะครับ ตัวเตี้ยนะครับผม ก็จะมีสีดำครับผม ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ All New Triton นะครับแคปเตี้ยครับผมจะมีสีเทานะครับผม คลาสสีมาด้วยกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น All New Triton Cab นะครับ ตัวเตี้ยนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับผมก็คลาสสีกันมา ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น All New Triton นะครับ กระบะแคปเตี้ยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น All New Triton นะครับผมเป็นMega Cab นะครับตัว Ultra นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยAll New Triton นะครับผมกระบะแคป ตัวเตี้ยสีดำอีกสีหนึ่งนะครับผม บริษัทมิตซูมุกดาหารของเรานะครับ ก็มีรถส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ทุกรุ่นทุกสีนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจเป็นสีไหน เลือกมาได้เลยนะครับ ทางเรา มีรถ ทุกสีทุกรุ่น ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผม ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าทางมิตซูมุกดาหารของเราไม่มีรถส่งมอบ ทางมิตซูมุกดาหารของเรานะครับ มีรถส่งมอบให้กับลูกค้าทุกรุ่นทุกสีนะครับ แม้จะเป็นมิลาดแอททาร์ Xpander นะครับ GT Xpander Cross หรือว่าเป็น Pajero เป็น All New Triton 4 ประตู ทางบริษัทมิตซูมุกดาหารของเราก็มีรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับผมทุกรุ่นทุกสีนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือก รุ่นรถ ตามที่ต้องการตามที่ชอบหรือว่า ชอบเป็นรุ่นไหนสีอะไรก็สามารถติดต่อกับทางเราได้เลยนะครับมิตซู มุกดาหารมอเตอร์จำกัดนะครับผมนะครับเซลเจเจนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือว่าจะ สอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ด้วยเบอร์ 082 ครับ 742 5181 ครับผมเซลเจเจนะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม